สวัสดีครับเรื่องของยาลดระดับน้ำตาลในเลือด ที่แพทย์จะเลือกใช้ 2 ตัวแรกนะครับสำหรับคนที่เริ่มเป็นเบาหวาน นั่นก็คือ 1 Metformin 2 Glipizide นะครับ2ตัวนี้มีกลไกการออกฤทธิ์ที่ต่างกันนะครับตัว Metformin จะไปกระตุ้นทำให้เกิดการดึงน้ำตาลออกจากหลอดเลือดมาอยู่ที่กล้ามเนื้อนะครับ ดังนั้นคนที่กินยา Metformin เนี่ย จะต้องมีการออกกำลังกายร่วมด้วยนะฮะเพื่อให้เกิดการดึงน้ำตาลออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งมันก็จะมีประโยชน์ทั้ง ความแข็งแรงนะครับแล้วก็ลดน้ำตาลไปในตัวใช่ไหมฮะ ส่วนยาตัวที่2ก็คือ Glipizide นะครับ Glipizide นี้จะไปกระตุ้นทำให้มีการหลั่งอินซูลิน แล้วทำให้มีการควบคุมระดับน้ำตาลที่ลดลงนะฮะ เป็นยาที่ต้องกินก่อนอาหาร ข้อเสียคือยังไงฮะพอมันทำให้น้ำตาลลดลงเยอะมันก็จะทำให้น้ำตาลต่ำคนที่กินยาก่อนอาหารแล้วเลยครึ่งชั่วโมง ก็อาจจะมีภาวะน้ำตาลต่ำดังนั้น ต้องระวังไม่ให้ลืมกินอะไรเข้าไปนะฮะคือกิน ก่อนสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วก็กินอาหารหรือว่ากินข้าวไป ก็จะช่วย ควบคุมระดับน้ำตาลไว้ไม่ให้สูงขึ้นไปนะครับ การกินยาให้มันสัมพันธ์กับระดับน้ำตาลก็คือยาก่อนอาหารนั่นเอง แต่ข้อเสียก็อย่างที่ว่าครับก็คือมีระดับน้ำตาลต่ำได้ ดังนั้น ถ้ามันมีเหตุการณ์นี้ก็ต้องสังเกตตัวเองนะครับอย่างเช่น มีภาวะใจสั่นใจหวิวนะครับเหงื่อออกนะ มีเหมือนกับรู้สึก หิวหิวนะหิวหิวเนี่ยก็ต้องกินก็ควรจะเตรียมลูกอมเล็กๆไว้สักลูกหนึ่งนะครับไว้อม ซึ่งจะช่วยบรรเทาอาการได้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่ากลัวเกิดอาการจน ไม่กินยาเลยไม่ใช่นะครับ ยาไม่ว่าจะเป็น Glipizide หรือ Metformin เนี่ยทั้งสองตัวเนี่ย ช่วยป้องกันไตนะครับเพราะมีบางท่านเข้าใจคลาดเคลื่อนว่ากินยาเยอะทำให้เป็นไตนะครับอันนี้ ไม่มีนะครับเพราะว่าคนที่ปล่อยให้น้ำตาลสูงนะครับน้ำตาลเนี่ยเปรียบเสมือนกระดาษทรายครับมันจะไปขัด ให้พวกหลอดเลือดต่างๆของเรานะฮะทำให้หลอดเลือดเราบางหลอดเลือดเรา ที่ไตก็เหมือนกันก็จะทำให้ไตเราเสื่อมจากน้ำตาลสูงครับไม่ใช่ยาแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าทานยาตามระบบเนี่ย1 ปีเขาก็จะมีการเจาะเลือดดูอยู่แล้วนะครับว่า ประสิทธิภาพการทำงานของระบบต่างๆของเราเป็นยังไงฮะหัวใจเป็นยังไงไตเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอให้คลายกังวลในจุดนี้ แล้วก็ควบคุมอาหารร่วมด้วยเนาะ เพราะคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยบางทีก็ตามใจปากได้ก็ตามใจปากไม่ได้เลยนะ <laughs> ต้องกินตามระดับนะครับ ก็คือไม่ให้มันสูงเกินไปนะครับ การออกกำลังกายก็จำเป็นนะครับ เพื่อทำให้หลอดเลือดเรามีความยืดหยุ่นนะครับ ไม่มีภาวะเสี่ยงต่อภาวะที่เป็น โรคระบบหลอดเลือดนะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นที่หัวใจก็ ตีบอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นสมองก็แตกตีบตัน พวกนี้ก็จะต้องระวังนะครับ คนที่เป็น ระดับน้ำตาลสูงมันก็จะทำให้หลอดเลือดมัน ไม่ค่อยแข็งแรงว่างั้นเถอะนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามทางวางยาชาแนลนะครับ วิธีการติดตามก็คือไปเปิด YouTube นะ แล้วก็ค้นคำว่าวางยาชาแนลนะครับ แล้วก็กดติดตามได้เลยนะ จะไม่พลาดเรื่องราวของยานะครับ แล้วก็เรื่องโรคต่างๆที่จะนำมาพูดกันทุกวันนะครับ อาจจะมีบางวันก็อาจจะเว้นไปบ้างนะครับ หรือบางวันก็อาจจะมีทั้งเช้าทั้งบ่ายนะ ก็ถ้าเป็น Facebook ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บ่เสียใจเลย ที่เคยอกหัก เมื่อได้มารู้จัก คนเป็นตาหักคือเจ้า อายเคยเสียใจ จนต้อง อาศัยน้ำเมา อกหักจากคนรักเก่า หลายข่าวก่อนหาเจ้าเจอ บ่สวยเลิศเลย แต่มีน้ำใจ ให้เกียรติมาเอาใจใส่ ผู้ชายโลโซนาเซอร์ คนจนมอซอ เจ้ายังค้นหาความหล่อเจอ แพ้เจ็บจากข่าวรักเกอ เจอเอารักแท้เป็นยา รักที่ผ่านมา เคยคิดว่าฟ้าดินใจดำ